สร้างคุณลักษณะ ซึ่งเรามีทั้งหมดอยู่ สาม ประการด้วยกันนะครับ ซึ่งเรายึดถือเป็นนโยบายในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรา ข้อที่หนึ่งคือผลิตภัณฑ์ของเรานั้นต้องมีความแตกต่าง คำว่าแตกต่างในท้องตลาด ถ้าเราจะนิยามให้ชัด ผลิตภัณฑ์ของเราต้องมีความเป็นที่สุด ที่สุดอย่างไรคือมากที่สุด ครบที่สุด และสุดท้ายคือดีที่สุด แตกต่างอย่างไรได้อีก เราต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราต้องแตกต่างด้วยความเป็นที่หนึ่ง ความเป็นที่หนึ่งคือเป็นครั้งแรกโดยที่ยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน นี่คือความแตกต่างที่เราต้องมี ข้อที่สอง ผลิตภัณฑ์ของเราต้องมีผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ เป็นสินค้าที่ต้องพิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้อย่างไร คือหนึ่งใช้แล้วเห็นผล สอง สามารถสาธิตให้เปรียบเทียบเห็นผลลัพธ์ความแตกต่างกับยี่ห้ออื่นๆได้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของสินค้าที่จะจำหน่ายในระบบขายตรงนะครับ หรือเราต้องสาธิตได้ด้วยการทดสอบทางงานวิจัยต่างๆ ห้องแลบต่างๆนะครับ สุดท้ายผลิตภัณฑ์ของเราต้องเป็นมิตรต่อผู้ใช้ คำว่าเป็นมิตรต่อผู้ใช้ในที่นี้หมายถึงข้อหนึ่งเลย มันต้องใช้ง่ายใช้สะดวก ข้อที่สอง มันต้องปลอดภัย คำว่าปลอดภัยในที่นี้คือต้องปลอดภัยทั้งการบริโภคและอุปโภค คือปลอดภัยทั้งการทานและการใช้นะครับ และข้อที่สามเลย ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นมิตรต่อผู้ใช้มันต้อง ส่งเสริม ภาพลักษณ์ของผู้ใช้งานด้วย คือดีไซน์ต้องสวย ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ดีแต่เราต้องแอบแอบใช้ นะฮะอย่างนั้นเราไม่เอา ต่อไปเราต้องไม่มี แต่ผลิตภัณฑ์ในยุคเริ่มเริ่มต้นอาจจะยังมีอยู่บ้าง แต่เราจะทำการ up value ทุกๆผลิตภัณฑ์ให้ครบ เพื่อให้ส่งเสริมภาพลักษณ์ต่อการใช้งาน ผลิตภัณฑ์ดีต้องกล้าโชว์ใช้ นะครับ นี่คือ จุดเด่นนะครับ นโยบายสามประการที่เราใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรามาโดยตลอด เพียงแต่ว่าในช่วงก่อนหน้านี้เราอาจจะยังนำเสนอได้ไม่ชัดเจนเพียงพอนะครับ ในปัจจุบันเรามีการปรับวิธีการอบรมใหม่ จากการพูดเชิงวิชาการเป็นการพูดแบบ Marketing Talk ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันนะฮะว่าผลิตภัณฑ์ For Men ของเราจะมีความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นอย่างไร จะมีการพิสูจน์ผลลัพธ์ด้วยการสาธิตอย่างไรได้บ้าง และผลิตภัณฑ์ For Men ของเรานั้นใช้ง่ายใช้สะดวกเป็นมิตรต่อผู้ใช้อย่างไร พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ เรามาเริ่มต้นครับ ผมเชื่อว่าทุกๆท่านในห้องนี้นะครับ คงเคยเจอมีประสบการณ์กับเหตุการณ์นี้ ซึ่งก็คือเหตุการณ์ หน้าเลอะ หน้าเลอะ ไม่ใช่หน้าเละนะฮะ หน้าเลอะ เคยเจอกันไหมครับ เจอนะฮะ หน้าเราเลอะอะไรได้บ้างฮะ เลอะฝุ่น เลอะอะไรได้อีกครับ เลอะอายไลเนอร์ เครื่องสำอาง เมคอัพต่างๆนะครับ เลอะเหงื่อ เลอะอะไรได้อีกฮะ เลอะโคลนนะครับ คือเรากิจกรรมในประจำวันของเราเนี่ยมีหลายๆกิจกรรมหลายๆเหตุการณ์ คือเราไม่ได้แค่อยู่กับบ้านแล้วมาทำงานนะครับ เรายังมีการเดินทาง มีการท่องเที่ยว มีการออกกำลังกาย ทำกิจกรรมทั้ง indoor ทั้ง outdoor หน้าของเราจึงมีโอกาสที่จะเลอะได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายนะครับ เพราะว่าใช้ชีวิตสมบุกสมบันกว่า การดูแลรักษาใบหน้าป้องกันก็ไม่เท่าผู้หญิง ผู้ชายจึงมีโอกาสหน้าเลอะได้มากกว่าผู้หญิง ถ้าผู้ชายเราหน้าเลอะโคลน เราทำความสะอาดด้วยวิธีการล้างออกนะครับ ถ้าหน้าเราเลอะฝุ่นเลอะเขม่าเราก็ล้างออก คำถามคือ ถ้าหน้าเราเต็มไปด้วยฝุ่นขนาดเล็กๆ เล็กมากจนสายตาเรามองไม่เห็น คือเล็กขนาด สองจุดห้า ไมครอน เราจะทำอย่างไร ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนนะว่าคำว่าฝุ่นขนาดเล็กจนตาเรามองไม่เห็นที่มีขนาด สองจุดห้า ไมครอน ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า Particle Matter เนี่ย มันเล็กขนาดไหนนะครับ ท่านเห็นอะไรในภาพนี้บ้างครับ จุดสีขาวนะครับ เราสมมุติให้จุดสีขาวจุดนี้เป็นภาพตัดของเส้นผม แล้วเรามันนำมันมาขยายออก เส้นผมหนึ่งเส้นภาพตัดนะครับ จะมีขนาดประมาณอยู่ที่ ห้าสิบ ไมครอน และถ้าเราแบ่งเส้นผมทั้งหมดออกเป็น ห้า ส่วนด้วยกัน หนึ่งในห้าส่วนจะเป็นขนาดของฝุ่นทั่วๆไปที่มีขนาด สิบ ไมครอน และถ้าเรานำเอาฝุ่นควันทั่วๆไปขนาด สิบ ไมครอนมาแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน หนึ่งในสี่ส่วนนั้นจะเป็นขนาดของฝุ่นพิษที่มีขนาด สองจุดห้า ไมครอน นั่นหมายความว่าฝุ่นขนาด สองจุดห้า ไมครอนนั้นเล็กกว่าเส้นผมถึง ยี่สิบ เท่านะครับ ซึ่งฝุ่นควันทั่วๆไป สิบ ไมครอน และฝุ่นพิษขนาด สองจุดห้า ไมครอน มันก็มีปะปนกันอยู่ในอากาศที่เราจะต้องเจอทุกๆวัน ฝุ่นสองชนิดนี้ก็สามารถมาเกาะที่ใบหน้าของเราได้ แต่ฝุ่น สิบ ไมครอน มันมีขนาดใหญ่ มันจึงเกาะอยู่ที่ผิวหนังชั้นนอก ทำให้หน้าของเราเลอะ แต่ฝุ่นขนาด สองจุดห้า ไมครอน มันมีขนาดเล็กมาก เล็กจนตาเรามองไม่เห็น มันจึงหลุดซึมเข้าไปที่ผิวหนังชั้นในของเรา ซึ่งทำอันตรายต่อผิวหนังของเราได้นั่นเอง และยังเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนะครับ เจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นขนาด สองจุดห้า ไมครอนนั้นมันอันตราย แม้กระทั่งหน่วยงานที่ดูแลเรื่องรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างหน่วยงาน เช่น เอ่อ Greenpeace นะครับ ยังมีการรณรงค์แคมเปญเพื่อทำความรู้จักและป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ เขาออกแคมเปญที่ชื่อว่า Right to Clean Air หรือขออากาศดีคืนมา วัตถุประสงค์ของโครงการคือเขาต้องการให้คนเราเนี่ยรู้จักว่า พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร เข้าใจมันและหาทางป้องกัน รวมถึงหน่วยงานต่างๆของรัฐก็ช่วยกันหาทางป้องกันด้วย เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันเป็นอันตราย อันตรายอย่างไร คือถ้าเข้าทางผิวหนัง พี เอ็ม สองจุดห้า ลึกได้ถึงผิวชั้นใน ทำให้เกิดการอักเสบระคายเคืองเช่นนี้ได้ แต่ถ้าเข้าทางลมหายใจ มันจะไปได้ถึงระดับปอดของเรานะครับ บาง article บาง journal บอกไปได้ถึงระดับเม็ดเลือดด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเข้ามากๆสะสมมากๆ ก็เป็นอันตรายต่อร่างกาย เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันประกอบไปด้วยสารเคมีหลายๆอย่าง รวมถึงสารพิษหลายๆอย่าง หลักๆ เช่น สี่ อย่างนี้ ปรอท พี เอ เอช แคดเมียม และอาร์เซนิก ส่วนใหญ่จะเป็นสารโลหะหนักนะครับ ปรอททำอันตรายต่อเราต่อเราอย่างไรได้บ้าง ข้อที่หนึ่ง ปรอทมันจะทำอันตรายต่อผิวหนังของเรา ทำอันตรายต่อระบบประสาทของเรา ทำให้เราเป็นอัมพาตได้ และสุดท้ายเป็นสารก่อมะเร็ง สารที่สอง พี เอ เอช หรือ Polycyclic Aromatic Hydrocarbons ชัดๆเลย เป็นสารก่อมะเร็ง ครับ ตัวที่สาม แคดเมียม โลหะหนักชนิดหนึ่งทำให้กระดูกเปราะไตเสื่อม สูดดมเข้าไปมากๆ ก็เกิดมะเร็งที่ปอด ตัวสุดท้าย อาร์เซนิก หรือสารหนูนั่นเองนะครับ โลหะหนักที่มีฤทธิ์ร้ายแรงเช่นกัน ทำให้ผิวหนังของเราผุพองเป็นตุ่มเป็นหนองได้ ทำลายปอดได้ สะสมมากๆเข้า สูดดมมากๆเข้าก็เป็นอันตรายต่อชีวิตเช่นกัน แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันมาจากไหน จริงๆมันมีอยู่ในอากาศอยู่แล้ว แต่ว่าแหล่งผลิตหลักๆ มันมาจาก สี่ แหล่งนี้นะครับ แหล่งแรกคือ ระบบขนส่ง ระบบคมนาคมขนส่ง ก็คือการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ การเผาไหม้ การเกิดไอเสียควันพิษของรถยนต์นั่นเอง เมืองไหนจังหวัดไหนที่มีจราจรแน่นๆ หนาแน่นรถติด เมืองนั้นก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า มากๆ กรุงเทพนี่ติดทุกวัน โคราชก็ติดหน้าเดอะมอลล์นะฮะ เชียงใหม่ก็ติด ภูเก็ตก็ติดนะครับ แหล่งที่สองคือมาจากแหล่งอุตสาหกรรมการผลิต โรงงานสามารถผลิต พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงงานที่ต้องใช้สารเคมีเหล่านี้ในการผลิตนะครับ ภาคผลิตไฟฟ้าก็สามารถสร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถ้าปราศจากการควบคุมที่ดี และสุดท้าย การเผาในที่โล่ง คือเผาวัสดุทุกชนิดสร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า แม้กระทั่งเผาป่าหรือไฟไหม้ป่า ภาคเหนือเราเจอทุกๆปีถูกไหมครับ ที่จะมีการเผาป่าแล้วหมอกควันมาปกคลุมที่ภาคเหนือ ภาคใต้เราก็เจอไฟป่าจากอินโดนีเซียแล้วควันมันลอยมาปกคลุมที่ภาคใต้ ทั้งหมดเนี่ยเป็นแหล่งของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แต่ถ้าเราเจาะเป็นรายภูมิภาคในโลก เราจะพบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีปริมาณมากๆ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่แถบ ภูทวีปเอเชีย ค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสอง เอเชียในที่อาหรับนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด หน่วยนะครับ East Asia Pacific อยู่ที่ สี่สิบสาม หน่วย ก็คือรวมประเทศไทยเราด้วย แต่ถ้าเราเจาะเป็นรายประเทศ ผมเอามา เจ็ด ประเทศนะครับ ประเทศที่มีปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า มากๆ สองประเทศแรกก็คือจีนมีอยู่ ห้าสิบเจ็ด อินเดียมีอยู่ เจ็ดสิบสอง นะครับ คือถ้า พี เอ็ม สองจุดห้า ถึงระดับร้อยนี่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่ตรงที่เอามานี่คือค่าเฉลี่ย บางวันก็เกิน บางวันก็ไม่ถึง บางโซนก็เกิน บางโซนก็ไม่ถึง อันนี้คือค่าเฉลี่ย จีน ห้าสิบเจ็ด อินเดีย เจ็ดสิบสอง เพราะโรงงานเยอะและการควบคุมไม่ดี แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศที่อยู่ในยุโรป ประเทศที่มีคุณภาพการใช้ชีวิตที่ดีๆ อย่างฟินแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีเพียงแค่ เจ็ด หน่วยกับ สิบสอง หน่วย น้อยมาก ส่วนประเทศไทยเราและประเทศเพื่อนบ้านเราคล้ายๆกัน พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ ไม่ได้มาก แต่ประเด็นคือถ้าเรามาเจาะดู ราย หก ปีย้อนหลังที่ผ่านมาเราจะพบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเป็นกราฟชัน นั่นหมายความว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรฮะ สูงขึ้นไหมครับ สูงขึ้นต่อเนื่องเช่นกัน กลับมาที่คำถามครับ หน้าเราเลอะโคลนเรา ล้างออก เราเลอะฝุ่นเลอะเขม่าเรา ล้างออก แต่ถ้าหน้าเราเลอะเต็มไปด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า เราจะทำอย่างไร คือจริงๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าของเราเต็มไปด้วย สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะเรามองไม่เห็น แต่ถ้าเราอยากจะล้างออกเราก็ล้างออกไม่ได้ เพราะว่ามันหลุดซึมไปที่ผิวชั้นในของเราแล้ว ทางเดียวที่เราต้องทำได้ก็คือเราต้องป้องกันไม่ให้ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นมาเกาะที่ผิวหนังของเราได้ นะครับ และวิธีในการป้องกันไม่ให้ พี เอ็ม สองจุดห้า มาเกาะที่ผิวหนังเราก็คือ เราต้องมีวิธีการที่จะสร้างแผ่นฟิล์มบางๆ มาเคลือบที่ผิวหน้าของเรา ป้องกันไม่ให้ พี เอ็ม สองจุดห้า มาเกาะที่ผิวหน้าของเรา ซึ่งวิธีการสร้างแผ่นฟิล์มบางๆ มาเคลือบผิวหน้านี้ เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของนวัตกรรม Blueology White ซึ่งมีอยู่ในคังเซนของเรานั่นเอง นะครับ Blueology White นั้นเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยบริษัทคังเซนเคมโกของเรานะครับ ประกอบไปด้วย Active หลักๆ ทั้งหมด แปด รายการดังนี้ ข้อที่หนึ่ง Promise Skin เป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำเงิน ช่วยอะไรครับ ดูแลผิวเราถึงระดับ ดี เอ็น เอ ข้อที่สอง โมริงกาซีสารสกัดจากเมล็ดโมริงกา ป้องกันผิวเราจากมลภาวะและ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กล่าวไว้นะครับ ข้อที่สาม Form Officinalis กระชับรูขุมขน สี่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเซสควิคคลอโรไฮเดรตช่วยอะไรครับ ระงับเหงื่อ ตัวนี้ก็คือ Nano White ชัดเจนคือช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะครับ Multisol Multilayer ช่วยเรื่อง ผิวชุ่มชื้นกระจ่างใส T-Force ช่วยเรื่องแบคทีเรีย ยับยั้งแบคทีเรีย Hexyl Resorcinol ลดเลือนจุดด่างดำ ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน Blue Logy White ของเรา ซึ่ง Blue Logy White ก็เป็นส่วนประกอบหลักที่มีอยู่ใน Kangzen Men ของเรานั่นเอง ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของผู้ชาย นะครับ เมื่อพูดถึงผู้ชายแล้ว เราต้องยอมรับกันนะครับว่าผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยเรา ไม่ค่อยละเอียดในการดูแลผิวหน้า ไม่ค่อยพิถีพิถันในการดูแลผิวหน้าถ้าเทียบกับผู้หญิง ดังนั้นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย ผลิตภัณฑ์ for men ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่ดูแลผิวของผู้ชาย จึงจำเป็นที่จะต้อง ใช้ง่าย ใช้ง่ายในที่นี้คือถ้าวางตั้งทิ้งเอาไว้มองไปรู้เลยว่าใช้อย่างไร เห็นปุ๊บต้องรู้ว่าต้องใช้อย่างไร สองคือต้องใช้สะดวก ขั้นตอนการใช้งานต้องไม่ซับซ้อน และข้อที่สามคือ ผู้ชายเราไม่ค่อยซื้อสกินแคร์กันบ่อยๆ ดังนั้นผลิตภัณฑ์สกินแคร์สำหรับผู้ชายจึงจำเป็นที่จะต้องใช้งานได้อย่างคุ้มค่า นะครับ ใช้ง่ายใช้สะดวกและคุ้มค่า จึงเป็นแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุด Kangzen Men ของเรานั่นเอง โดยทั้งหมดมีทั้งหมด สาม รายการด้วยกัน สาม ชิ้นด้วยกัน ชิ้นที่หนึ่งคือ ผลิตภัณฑ์ออกซิเจนโฟม ออกซิเจนโฟมเป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมเอาคุณสมบัติในการเป็น ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด บำรุงผิวและ การโกนหนวดรวมเข้าไว้ด้วยกันใน หนึ่ง ชิ้นนะครับ และเป็นครั้งแรกของบรรดาผลิตภัณฑ์ For Men ทั้งหมดที่มีนวัตกรรม ออกซิเจน Boost นวัตกรรม Oxygen Boost ช่วยอะไรฮะ ช่วยสร้างฟอง bubble ของออกซิเจนที่จะทำให้ หนึ่ง การล้างหน้าแบบปกติจะทำได้อย่างสะอาดหมดจด คำว่าสะอาดหมดจดในที่นี้คือถ้าคุณผู้หญิงนะครับเอาออกซิเจนโฟมของผู้ชายไปใช้ จะสามารถล้างเมคอัพออกได้ด้วย คือเป็นเมคอัพรีมูเวอร์ได้ด้วย ประเด็นนี้เดี๋ยวจะมีการสาธิตให้รับชมกันนะครับ ข้อที่สอง ถ้าเรานำเอา ออกซิเจนโฟมไปทาให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วินาที จากออกซิเจนโฟมจะกลายเป็น ออกซิเจน bubble mask เพื่อมาสก์ผิวหน้าของผู้ชาย ให้นุ่มชุ่มชื้นได้อีกด้วย ข้อที่สาม สำหรับการโกนหนวดนั้น ปกติครีมโกนหนวดโดยทั่วไปต้องมีความหนืดที่เพียงพอนะครับ ที่จะยึดเกาะที่ผิวและหนวดของเรา แต่ในขณะเดียวกันต้องล้างออกได้ง่าย เหมือนสบู่ เหมือนโฟมล้างหน้าที่ผู้ชายบางคนใช้แทนครีมโกนหนวดนะครับ ดังนั้นเราจึงออกแบบให้ออกซิเจนโฟมของเรานั้นมีความหนืดที่เหมาะสมแต่ล้างออกง่ายเพื่อคุณสมบัติในการโกนหนวดที่ดีได้นั่นเอง นะครับ นี่คือสามคุณสมบัติที่มีอยู่ใน ออกซิเจนโฟมของเรา three function ในหนึ่ง item นะครับ สามฟังก์ชันในหนึ่ง item ทำความสะอาด บำรุงผิวด้วยการมาสก์และโกนหนวด ชิ้นที่สอง ก็ต้องมีคอนเซปต์เดียวกัน คือต้องใช้ง่าย ใช้สะดวก และคุ้มค่า ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย ผลิตภัณฑ์สกินแคร์สำหรับผู้ชายที่จำเป็นต้องใช้ แต่ผู้ชายมักไม่ค่อยใช้นะครับ นั่นก็คืออย่างแรกคืออะไรครับ กันแดด อย่างที่สองคือ กระชับรูขุมขนรูขุมขนนะครับ คือถ้าลองนึกภาพถ้าผู้ชายเราต้องตื่นเช้าขึ้นมาหนึ่งต้องล้างหน้า สองต้องลงครีมบำรุง สามต้องลงครีมกระชับรูขุมขน สี่ต้องลงกันแดดก่อนจะออกจากบ้าน สี่ขั้นตอนมันเยอะไปไหมฮะ เยอะ มันเยอะไปสำหรับผู้ชายอย่างพวกเรา มากเกินไป อาจจะไม่ค่อยแมนใช่ไหมฮะ มันมากเกินไป ดังนั้นเราจึงออกแบบให้ ครีมกันแดดและครีมกระชับรูขุมขนนั้นรวมอยู่ในมอยเจอไรเซอร์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เป็นเพียงแค่มอยเจอไรเซอร์ธรรมดา แต่ยังเป็น whitening moisturizer เพื่อให้ผิวของเรานั้นขาวกระจ่างใสได้ในทุกๆครั้งที่ใช้งานด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้เราเรียกว่า Liquid Moisturizer นะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ ถ้าเราเอา Liquid Moisturizer มาทาให้ทั่วใบหน้าของเรา Liquid Moisturizer จะทำหน้าที่เป็น Protection Film ทำหน้าที่สร้างฟิล์มบางๆ มาเคลือบผิวหน้าของเรานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันผิวหน้าของเราจาก พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นเล็กๆ ขนาด สองจุดห้า ไมครอนที่สายตาเรามองไม่เห็น ไม่ให้มาเกาะที่ผิวหน้าเราและซึมหลุดเข้าไปที่ผิวหนังชั้นในได้ นี่คือหน้าที่พิเศษ ฟังก์ชันพิเศษของ Liquid Moisturizer ของเรานั่นเองนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ชิ้นที่สอง Liquid Moisturizer มีคุณสมบัติในการเป็น กันแดด คุณสมบัติในการเป็น Whitening Moisturizer และ ครีมกระชับรูขุมขน ทั้งหมดรวมกันใน ขั้นตอนเดียว นะครับ และชิ้นที่สาม เป็นผลิตภัณฑ์ Roll On นะครับ เป็น Roll On ที่รวบรวมเอาคุณสมบัติในการเป็น Deodorant คือการระงับกลิ่น Antiperspirant คือการลดเหงื่อ ลดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่น และสุดท้ายเป็น Skin Nourishment หรือบำรุงผิวใต้วงแขนให้ เรียบเนียนให้กระจ่างใส สามคุณสมบัติรวมอยู่ใน Nano Active Roll On ของเรานั่นเองนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์คังเซนของเรา Kangzen's Men ของเราทั้งสามชิ้น ชิ้นแรกคือ Oxygen Foam มีคุณสมบัติอะไรบ้างครับหนึ่งคือ ทำความสะอาด สอง บำรุงด้วยการมาสก์ สาม โกนหนวดได้ ผลิตภัณฑ์ Liquid Moisturizer มีคุณสมบัติข้อที่หนึ่งคือ กันแดด สอง เป็น Whitening Moisturizer สาม กระชับรูขุมขน ท้ายทั่วใบหน้ายังมีฟังก์ชันพิเศษคือเป็น แผ่นฟิล์มบางๆ ป้องกันผิวเราจากฝุ่นขนาดเล็กที่ตาเรามองไม่เห็นนะครับ Nano Active Roll On เป็น Roll On ที่ช่วย ระงับกลิ่น ลดเหงื่อ ลดเชื้อแบคทีเรีย และบำรุงผิวใต้วงแขน สาม ฟังก์ชันในหนึ่งเดียว เรียกได้ว่าครบทุกฟังก์ชันจบทุกความต้องการนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมีการสาธิตผลิตภัณฑ์ของเราให้ดูว่าทำการทำความสะอาดทำได้ดีแค่ไหน ดีอย่างไร ออกหมดจดจริงหรือไม่ มาสก์หน้าทำได้อย่างไร แต่ก่อนจะไปรับชมการสาธิต ผมมีวิดีโอแนะนำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อน